Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way like,
เอาแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย <laughs> เราเปลี่ยนไอเทมกันก่อน เอาเป็นล้างมานะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Gildur นะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะ กูได้ตำแหน่ง roam กูไม่ใช่ main roam what the fuck <laughs> คือ ตอนนี้เรามาเดี่ยวนะครับผม ซึ่งแต่ละคนไม่หยิบ roam หรือว่าไม่หยิบ sup มาเลยนะครับผม เราก็เลย เอา Gildur มา roam ก็ได้วะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ถือว่าเล่นเป็น <laughs> ไม่ได้เล่นเป็นนะเว้ย แค่แบบว่ากูจำใจที่จะต้องเล่น <laughs> นะครับผม แต่ก็ พอรู้คร่าวๆแหละนะว่า วิธีดูเกมหรือวิธีการเดินเกมของ roam หรืออะไรพวกเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับผม ปล่อยให้ตอดไป พยายามเดินเปิด map เรื่อยๆนะครับ ให้เอลสูของเราเนี่ยได้เห็นตำแหน่งของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้เยอะนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้แบบทำ damage ก็เถอะ เราแค่สอดส่องเอาไว้นะครับผม เอลสูเราจะได้ยืนหาตำแหน่งยิงได้ง่าย โอ้โห นกเวน <laughs> อะไรวะเนี่ย วืดไป2รอบแล้วนะ ไอ้ skill 2เนี่ย <coughs> ยิงเข้าไปเปี้ยง ให้มันโดนสักหน่อยเรียกขวัญ <laughs> เรียกขวัญกำลังใจให้ตัวเอง <laughs> ถอยถอยถอยเอลสุ ยิงไปครับ <laughs> แย่งนกเขาได้อีกนะ อย่างที่บอกนะครับที่เราเอาล้างมาเนี่ย เพราะว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขามีแก๊กนะครับผม ยิ่งถ้าเราเจอฮีโร่ประเภทนี้นะ ไม่ว่าจะแก๊กหรือ Gildur หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันทำจังหวะเรื่อยๆ ให้รีบออกไอเทมล้างก่อนนะครับผม เพราะว่า เราจำเป็นที่จะต้องเอาไว้ใช้ ไม่ว่าจะใช้กับตัวเองหรือว่าใช้กับเพื่อนนะครับ เราต้องมีเอาไว้ก่อนเป็นชิ้นแรกนะครับ ไม่ใช่ออกไอเทม sup ตัวนี้มาเฉยๆนะครับ แล้วก็ออกรองเท้ากันซีซีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องพร้อม sup เพื่อนเสมอ เดี๋ยวเราไปซ้อนเลนล่างกันดีกว่า ทันป่ะวันเนี้ย เพื่อนถอยไปแล้ว แรดเอ้ยว้าว <laughs> มาถึงก็ว้าวแล้ว เออสวย พยายามเลี้ยงเอลสูบ่อยๆนะครับผม เฮ้ยโอ้โหเกี่ยว flicker เลยเอาสิเออสวยเอลสู <laughs> ได้เฉย แหมแก๊กมันเล่นท่ายากเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาพูดในเรื่องของ skill กันนะครับเริ่มตั้งแต่ passive นะ ตัว Gildur เนี่ยเมื่อตีครบ4ทีนะครับครั้งที่4เนี่ยมันจะเป็นการโอ้โหมันดึงอีกแล้ว ulti แม่งเลย เอลซูเอลซูเอาหน่อยลูก dash เข้าไปทำซีซีต่อครับยิง สวยเออได้มาว่ะมันได้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อนก่อนนะค่อยโม้ทีหลัง <laughs> คอยสร้างจังหวะให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับผมสวยแล้วมากังก้ากู เออล้างไว้ให้ครับ โอ้โหอาร์ซิกออฟ ได้ไหม ช่วยไม่ได้แล้วแหละจังหวะนี้นะครับเราล้างแรดไปแล้วนะ ถอยเถอะเพื่อนถอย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 ตีมาเต็มเลย กลับบ้านดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่ passive นะครับทุกครั้งที่ Gildur ตีนะเมื่อตีครบ4ครั้งนะครับ damage ครั้งถัดไปมันจะทำ stun ให้นะครับผมแล้วก็จะสร้างโล่ไว้ ที่ตัวเราเองด้วยนะครับแล้วก็ตัว skill 1จะเป็นการ dash พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อเรากดตีเนี่ยจะเป็นการผลักฮีโร่ไปนะครับแล้วก็ติด stun ด้วยนะแล้ว skill 2ก็จะเป็นการยิงในระยะไกลทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาติด stun นะครับผมโอ้โหมันมี ulti โอ้อยากได้ชิปหายสวยแล้วไม่มี skill ออก ไม่น่าแหลมเลยเมื่อกี้ หิวด้วยแหละ รู้ว่าหิวแต่ตัวเองก็เล่น roam นะ <laughs> ไปรีบไปซ้อนเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ย โทนนิดเดียวเอง น่าจะวิ่งอยู่แถวนี้นะ <laughs> โดนเฉย เออ เล่นแล้วสนุกดีไหม และอีกอย่างนะเพื่อนเราที่เล่นเอลสูนะอันนี้คือไม่ได้มาด้วยกันนะครับแต่แบบว่าเขามั่นใจใน skill play ของเรามากเลยนะว่าเราอาจจะ stun โดนนะครับผมแล้วเอลสูอาจจะยิงแบบยิงตามทีหลังอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ที่จริงๆคือเปล่านะผมเล่นไม่เป็น <laughs> แค่ พอรู้ว่า roam มันเล่นยังไงนะครับผม ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ใช่ตัวที่จะไปรับ damage ให้ ทีมเรานะครับผมหรือว่าไปรับ damage กับฝั่งตรงข้ามนะพยายามต่อเรื่อยๆทำ damage ทำจังหวะให้เพื่อน โอ๊ยล้างให้ โอ๊ยไม่รอดเพื่อนเราไม่รอด ยิงไปครับเออ ทอนนี่มันเข้าลึกจริงๆอะนะ โอ๊ยโดนดูดเรียบร้อย <laughs> เออ เอามันด้วง ด้วงเอามัน เออ ได้หนึ่ง แตกอีกหนึ่ง <laughs> ล้าง 15 วิ ลืมเขียนวินะ รีบ พยายามสื่อสารกับทีมตัวเองนะครับผม ถึงอันเนี้ยจะไม่ได้คุยกับทีมก็เถอะนะ แต่ก็พยายาม พิมพ์บอกกับเพื่อนไว้หน่อยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเรามีล้าง พร้อมล้างให้เพื่อนไหมอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเราไปรอซับด้วงก่อน ด้วงเขาแหลมไปหน่อย เออ โอ้โห เจ็บ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเติมเอลสูนะครับ เหมือนเอลสูเราจะจ้องเอาแต่บ้านนะ ยิงบ้านไปก่อน <laughs> สวย เอามันเพื่อน เอามันเพื่อน ด้วงมาแล้ว ด้วงมาแล้ว แดดไปครับ โบ๊ะ โอ้ ได้คิว ได้คิว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจลาดนะเพื่อน <laughs> สนุกว่ะ ล้าง 50 วิ วิ เปี้ยงไป โอ้โห เปี้ยงยังวืด กลับบ้านแล้ว พยายามเลี้ยง carry ให้ได้นะครับผม ในเมื่อถ้าเราเลี้ยงฮีโร่ตัวอื่นไม่เป็นนะครับ เราก็ เราเป็นตำแหน่ง roam ที่ยืนกับ carry นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแล carry ไว้อย่างดีนะครับผม เกือบไปแล้วเอลสูมึง และอีกอย่าง rune ที่เอามานะครับ จะเป็น Desolate 10 นะครับ แล้วก็ Spirit 10 แล้วก็จะเกาะเวทอีก 10 นะครับผม ซึ่งจะไม่มี ออก ซึ่งจะไม่ได้เอา rune tank หรืออะไรมาเลยนะ ส่วนพลังแฝงก็จะเอามาประมาณนี้นะครับ ช่วยเร่ง damage เวลาเรายิงตัว skill 2 เข้าไปนะครับผม โอ้ โอ้ เกือบแล้ว แต่รู้สึกว่า skill 2นั้นมันยิงแรงอยู่นะ ไม่ใช่เบาๆนะ ลองยิงดู โอ้ <laughs> ครึ่งหลอด โอ้ อุตส่าห์จับได้ เขามีล้างอีก ยิงไป โอเค เราได้ Boomstick แล้วนะครับผม ไอเทมเราก็ไม่ได้ออกแบบ แนว sup หรืออะไรมานะ ช่วยเพื่อนก่อน สักที สักที ที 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 เราไม่ได้ออกไอเทมแบบแท้งสายแท้งมานะครับผมจะเล่นเป็น damage นะครับ เหมือนสายเวทเลยนะครับ แค่มีล้าง ห้ามหนีครับ เราต้องคอยสร้างจังหวะให้เพื่อนนะครับผม ยืนยิงอยู่ห่างๆก็พอนะ ถ้ารู้ว่าตัวเองเลือดน้อยนะครับผม ยิงๆไป โดนไม่โดนไม่รู้นะครับ มี skill 2ไว้ เขาเรียกว่าอะไร ไว้สร้าง damage แบบ ในระยะห่างๆอะ <laughs> นะ เราก็สร้างจังหวะไปนะครับ จริงๆมันน่ารำคาญนะไอ้ตัว skill 2เนี่ย 30 วิ พยายามแจ้งเพื่อนไว้บ่อยๆนะครับ เพื่อนเราจะได้ กะเวลาการเข้า fight ได้นะครับผม สังเกต map บ่อยๆนะ เลื่อนดูนะครับผม อย่างน้อยเราอาจจะ skill ไม่โดนนะครับ แต่เราสังเกตฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม โอเค โอ้ ไปแล้วเพื่อนเราอยู่เลนบนหมดเลยรีชีพสวยแล้วเฮ้อ ไม่รอด ไม่น่าไปเปรี้ยวคนเดียวเลย กำลังไปเพื่อนใจเย็น ตัวล้างยังไม่อยู่ ยิงไปก่อนครับโพะมันต้องเจ็บสักตัวแหละ <laughs> ในช่วงต้นเกมโอ๊ย dash เข้าไปเลยครับ ล้างให้เพื่อนก่อน flicker เข้าไป ulti สวยสวยสวย skill เอ้านึกว่ามันจะโดดใส่มากังก้าไล่เลยครับ เขาไม่มี skill ละ โอเค ทิ้งได้ หมายถึงว่าทิ้งให้เพื่อนเราต่อ damage นะครับ น่าจะได้บ้านเขาอยู่นะ โป๊ะ สวย ได้ เอาจริงๆเล่น Gildur ก็มันอยู่นะ <laughs> คือ skill 2มันแบบยิงในระยะไกลได้อะแล้วมันน่ารำคาญด้วย โอ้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 เดี๋ยวเกือบแล้ว ยิงไป ยิงโดนไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ยิงเถอะ อย่างน้อยมันก็เด้งเกาะให้เราด้วยนะครับ อันไหนลืมบอกตัว ulti ไปนะครับ ตัว ulti เนี่ยจะทำให้ Gildur เนี่ยยืนนิ่งๆนะ แต่ว่าจะสร้าง ติด stun หรืออะไรพวกเนี้ยใน ระยะที่ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าออกรองเท้ากันซีซีจริงๆมันแก้ได้นะครับ แต่มันแก้ได้แค่นิดเดียวนะครับเฮ้ยถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาเอาล้างมาเราก็ดูจังหวะไว้ดีๆก็พอนะครับผม ต่อไป รู้สึกว่าช่วง late game เนี่ย skill 2มัน cooldown ไวมากเลยนะ แล้วเราก็แบบยิงเรื่อยๆเลย ไม่ค่อยเสีย mana สักเท่าไหร่ด้วยนะครับผม แถมมันเป็น damage ที่เติมไฟได้ค่อนข้างดี สวย เรารอซ้อนครับ รอซับไม่ใช่อะไรหรอก ulti ล้างไป โพะ สนุกสนุก ออกมาเพื่อน น่าจะได้ป้อมล่างเขาอยู่นะ โอ้ลูกเขาไปไกลยังวะ ก็จะเอ็นบ้านอยู่แล้ว สวย พยายามเอาตัวเข้าบังฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่จะทำ damage กับทีมเราเอาไว้นะครับผม คือหลักๆคือ roam มันจะประมาณนี้แหละนะ คือรับ damage ให้เพื่อนแล้วแต่ก็คอยสร้างจังหวะให้ทีมไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช่ตัวแท้งเนี่ย เราเล่นเป็นสาย damage อย่างเงี้ย เราก็ในช่วงต้นเกมอาจจะแค่ทำจังหวะก็พอนะครับ ช่วง late game มี item หน่อยอย่างเงี้ยเราก็พอยืนรับให้เพื่อนได้เนาะ โอเคนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าบาย ชีวิตนี้ไม่ได้คิดว่าจะต้องมา roam มาเนี่ย <laughs> ดันได้ roam เฉย